อันนี้ก็เป็นตรงทางขึ้น ไปไหว้พระพุทธโชคนะครับ วันนี้พระจันทร์สวยทีเดียวนะ เราก็จะมาดูกันว่า เราจะเดินขึ้นห้าร้อยขั้นเนี่ยไป สักการะพระพุทธโชค ได้หรือเปล่า แต่อันนี้จะจะง่ายกว่าฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมันจะเป็นทางเดินขึ้นแบบไม่พักเลย อันนี้จะเป็นทางเดินแล้วมันมันมีทางพักเห็นไหม ตรงนั้นจะเป็นทางพักยาวๆมันจะมีทางพักให้เป็นช่วงๆนะครับ ตรงนี้ยังยังยังโอเคอยู่ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน หลายๆคนที่มาเขาวงพระจันทร์เป็นครั้งแรกนะ จะเข้าใจผิดนะครับว่าไอ้ทางที่ขึ้นมาสักการะพระพุทธโชคเนี่ย เป็นทางขึ้นของเขาวงพระจันทร์นะจริงๆไม่ใช่นะครับ ทางขึ้นจริงๆของเขาวงพระจันทร์ตรงนู้นนะ ที่เห็นปลายมือผมไหมเห็นไฟไหมไฟนั้นก็จะทอดยาวลงมาตรงนี้นะ ถ้าเป็นตรงจุดนี้เนี่ย จะเป็นทางขึ้นมาสักการะ พระพุทธโชคนะ <laughs> หอบ ไม่ใช่อะไร เดินมาเหนื่อยเห็นไหมฮะ นั่นก็คือพระพุทธโชคนะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆที่ประดิษฐานอยู่ณเชิงเขา นะแต่ทางเนี่ยจะไม่เชื่อมกับทางขึ้นตรงนู้นนะ อันนี้จะนับแยกต่างหากนะฮะจะมีบันไดทั้งหมดห้าร้อยขั้นนะ ดังนั้น ใครที่มาถึงอ่ะ จริงๆควรมาตรงนี้ก่อนนะเพราะถ้าคุณไปขึ้นตรงนู้นก่อนเนี่ยผมบอกเลย ลงกลับมาเนี่ย คุณจะท้อคุณไม่อยากจะเดินแล้วอ่ะมันเหนื่อย ถือว่ามันเป็นการวอร์มนะฮะ ขึ้นมาสักการะพระพุทธโชคนะแล้วก็มาวอร์ม ขาตัวเองก่อนขึ้นไป ในตัวบันไดจริงๆของเขาวงพระจันทร์นะนะ นั่นแหละครับนะที่เห็นไฟนั่นแหละ นั่นคือยอดเขาวงพระจันทร์ที่เราจะต้องไปขึ้นกันนะ ถ้าตรงนี้เนี่ยจะมีบันไดทั้งหมดห้าร้อยขั้นนะแต่ว่าถ้าไปตรงนู้นนะ จะ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น อ่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ข้างบนนะครับ กับ พระพุทธโชคนะ เราขึ้นมาสักการะท่านซะก่อนนะแล้วค่อยไป ว่ากันต่อที่ทางขึ้นเขาวงพระจันทร์เนาะ ให้ดูวิวให้ดูวิว เห็นวิวไหม วิวข้างบนก็จะค่อนข้างจะสวยๆอยู่นะ แต่ว่าตรงนี้ลมยังไม่แรงเท่าขึ้นไปข้างบนนู้นนะบนนู้นจะลมแรงกว่านี้ มานั่งหอบทีนี่ นี่ห้าร้อยขั้นนะเนี่ย ยังหอบขนาดนี้แล้ว รอบก่อนที่มานะครับไม่ได้มาสักการะท่านนะแต่รอบนี้มาก็ได้มาสักการะท่านพอดี ดูเหงื่อดิ